ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Maru Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม แล้วก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map ชินโด และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง แล้วก็ยังมีบริการอื่นอีกเพียบ เช่นรับฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มสัตว์หาง ฟาร์มเนตร และก็ rank แค่นั้นก็ยังไม่หมดนะครับ ยังมีบริการในเพจอีก ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนหาวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าผู้เล่น All Star ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับทุกคนครับ กล่องใหม่เนี่ยที่เป็นกล่องคริสต์มาสนะครับ กล่องที่สามเนี่ยสามารถเปิดได้แล้วนะฮะทุกคนครับ นี่นั่นก็คือกล่องนี้เลยที่เป็นกล่องห้าดาวนะฮะทุกคน คือว่ากล่องนี้เนี่ยมันจะเปิดแล้วเป็นอะไรนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนครับ มาฮะทุกคนเปิดเลย นี่มีกระดูกด้วยดูดีดูดีเห็นอะไรลางๆไหมเห็นอะไรลางๆไหมอ่าฮะเปิดเลยครับทุกคน เบ้งเข้าไปมาดาระโคตรเท่ครับทุกคนครับ อุจิฮามาดาระ อย่างเท่ เท่จัดจัดนะฮะอุจิฮามาดาระนะครับ โอ้โห อยู่ในร่างสัมภเวสีคืนชีพด้วยครับทุกคนเฮ้ยพลังมันจะโอเวอร์หรือเปล่าครับ พลังมันจะโอเวอร์ไหมอ่ะหกดาวด้วยนะฮะอือหือตัวหกดาวด้วย โอ้โหอย่างเท่ครับทุกคนครับ อือหือ เท่จัดจัดเท่จัดจัด อย่างเท่ครับทุกคนครับนี่ติดตั้งเลย อือหือนี่ครับทุกคนออร่า trade ได้ไหมอ่ะ trade ได้ด้วยนะฮะทุกคนครับอ่า trade ได้ด้วยนะฮะ นี่อุจิฮะมาดาระในร่างสัมภเวสีคืนชีพครับทุกคนมีกระดูกซูซานโอด้วยนะครับ โคตรเท่พลังเขาจะโอเวอร์เหมือนในอนิเมะไหมครับทุกคนที่แบบว่า อ่าโดนปลุกขึ้นมาเนี่ยพันธมิตรนินจานะครับเป็นร้อยเป็นพันคนเป็นแสนคนเนี่ยเอาคนเดียวไม่อยู่นะฮะ <laughs> อ่าเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามอนเนี่ยที่โผล่ออกมาแบบเป็นแสนเป็นพันตัวเนี่ยนะครับมันจะรับ damage มาดาระไหวหรือเปล่านะฮะจะเหมือนในอนิเมะหรือเปล่าเออมันจะโหดขนาดนั้นไหมเราไปดูกันดีกว่านะฮะทุกคนครับอย่างเท่อะพอใส่ไปแล้วนะครับมันจะมีออร่าประกายออกมาอย่างนี้นี่อย่างเฟี้ยวนะครับไปเราไปดูกันดีกว่านะฮะทุกคนครับ โอเคนะทุกคนฮะตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดาระเนี่ยใช้เงินวางตั้ง ห้าพัน เลย ห้าพัน นะครับทุกคนครับฟังไม่ผิดแล้วก็ตาไม่ฝาดนะครับ เฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอัพเนี่ยก็ไม่แน่นะทุกคนถ้าอัพเนี่ยไม่แน่เหมือนกันนะครับว่ามันจะเท่าไหร่กันแน่นะเออ อันนี้ต้องมารอดูกันนะครับว่าเอ่อตอนวางแล้วก็ตอนอัพเนี่ยจะแพงขนาดไหนเนาะอันนี้นะครับทุกคนครับนี่ผมให้ดูหน้าตาคร่าวๆของมาดาระก่อนนะอันนี้คือที่มานั่งอยู่บนไหล่นะทุกคนครับอ่าประมาณนี้นะฮะโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเนี่ยฟาร์มเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ่าโอเคครับสาม สอง หนึ่งไป โอเคครับทุกคนครับมาครับตอนนี้เนี่ยผมกลัวจะอัพไม่พอเนาะผมก็เลยไปฟาร์มเงินมาเนี่ยเป็นแสนเลยนะฮะทุกคนครับ เพื่อมาวางมาดาระตัวละ ห้าพัน เนาะเออขนาดเริ่มวางเนี่ยยัง ห้าพัน แล้วนะอัพเนี่ยไม่รู้จะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะวางเลยแล้วกันนะครับนี่ ห้าพัน ครับทุกคนเดี๋ยวขอวางตรงนี้แล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดๆนะครับแล้วก็มาดาระนะครับเขาจะตีเป็น เอ โอ อี แบบ Circle นะฮะทุกคนนี่เห็นไหมอ่าแล้วก็ ห้าพัน ครับวางไปเลยเบ้งเข้าไป นี่ทุกคนดูท่าการโจมตีครับปกตินะยืนกอดอกปกติเลยท่าการโจมตีหรือว่าผมไม่ได้เปิดไอ้นี่ไว้ อ่าใช่ครับทุกคนครับผมไม่ได้เปิดไว้ <laughs> อ่าเปิดแล้วนะครับแล้วก็อ่าเปิดแล้วนี่ทุกคนครับนี่คือท่าการโจมตีของอุจิฮะมาดาระนะครับเดี๋ยวดูนะฟาสานอินแล้วก็ขาทุ่มโอ้โหลูกบอลยักษ์นะครับ ลูกไฟบอลยักษ์ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ นี่ขาทุ่มประมาณนี้นะครับตีเป็น เอ โอ อี Circle แล้วก็เลเวลหนึ่งเนี่ย damage นะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ระยะ สี่สิบห้า ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ หกจุดสี่ห้า วินาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยอัพขั้นต่อไปเลยอัพขั้นต่อไปนะครับจะได้ damage อย่างเดียวอัพไปเลยนะครับใช้เงินเนี่ยขั้นแรกก็ สี่พันห้าร้อย แล้วนะครับทุกคนเบ้งเข้าไป โอ้โหทุกคนโอ้โห โอ้โห อัพกี่ขั้นครับเนี่ยอัพกี่ขั้นครับเนี่ยเดี๋ยวไปดูไอ อ่าไอนี่ก่อนนะโอ้โหบูมาหลอดประมาณนี้ มาดาระหลอดประมาณนี้โอ้โหน่าจะอัพน้อยกว่าบูมานิดเดียวเองนะครับทุกคนครับโอ้โหน่าจะมีสิบขั้นนะอย่างต่ำ <laughs> ตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะฮะทุกคนถ้าการโจมตีก็ไม่ได้มีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวผมอัพขั้นต่อไปเลยอัพขั้นต่อไปเนี่ยก็ใช้เงิน ห้าพัน นะครับอัพไปเลยนะได้ damage กับระยะเพิ่มนะครับ นี่อัพไปแล้วตอนนี้เนี่ยระยะประมาณนี้ครับทุกคนครับ อ่าระยะประมาณนี้แล้วนะแล้วก็ตอนนี้นะครับ damage เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ ระยะ ห้าสิบห้า นะครับความเร็วเท่าเดิมนี่ ดูแสงออร่าครับทุกคน ออร่าซูซานโอเท่มาก นี่อย่างเฟี้ยวเลย อย่างชอบเลยครับทุกคนผมชอบเขามากเลยนะอุจิวะมาดาระเนี่ยเออ แล้วก็อัพขั้นต่อไปดีกว่านะทุกคนครับ อัพขั้นต่อไปเนี่ยก็ได้ damage เพิ่มอย่างเดียวเหมือนกันนะครับ โอ้ขั้นที่สามนี่ก็หกพันแล้วนะ หกพันแล้วนะครับ เบ้งเข้าไป อือหือ โอ้โหทุกคนตอนนี้ อ่าขั้นที่สามเลเวลหนึ่งนะครับ damage ขึ้น หนึ่งหมื่น ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หนึ่งหมื่นสองร้อย นะครับ โอ้โห ระยะนี้ก็ห้าสิบห้านะครับทุกคน อือหือ โอเค อัพขั้นที่สี่เนาะ อัพขั้นที่สี่นะครับ ใช้เงิน เจ็ดพัน เจ็ดพัน เนี่ยได้ damage เพิ่มนะครับ แล้วก็ได้ระยะเพิ่มด้วย แต่วง เอ โอ อี ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ เบ้งเข้าไป เจ็ดพัน นี่วีเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว วง เอ โอ อี Circle เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ระยะเนี่ยปาไป เจ็ดสิบ แล้วนะครับ แค่ขั้นที่สี่เท่านั้น ขั้นที่สี่ก็ระยะ เจ็ดสิบ แล้ว <laughs> damage ขึ้นหมื่นแล้วนะ เวลหนึ่งด้วยครับทุกคน มาอัพขั้นที่ห้าครับ ขั้นที่ห้าเนี่ยใช้เงิน แปดพัน ครับ จะได้ damage เพิ่ม แล้วก็ได้ระยะเพิ่มนะครับ อัพไปเลย เบงเข้าไปครับทุกคนครับ แปดพัน บาท โอ้โห ตอนนี้เนี่ยระยะนะครับ แปดสิบห้า แล้วนะ ระยะ แปดสิบห้า แล้วครับทุกคนครับ จะขึ้นร้อยหรือเปล่า เรามาดูกัน ความเร็วในการโจมตีเนี่ยจะเร็วขึ้นไหม แล้วก็ damage ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับ คือแบบแรงมากอะสำหรับเลเวลหนึ่งอะผมคิดว่ามันเป็นตัวละครที่ได้จากกล่องแล้วอืมมองว่ามันคุ้มมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะทุกคน ไม่รู้สิส่วนตัวผมคิดว่ามันคุ้มมากเลยนะ แล้วก็มันเท่ด้วยอ่ะเป็นหกดาวด้วยนะครับ โอเคทุกคนครับ อัพขั้นต่อไปเลย อัพขั้นต่อไปเนี่ยก็ได้ damage เพิ่มอย่างเดียวนะครับ ใช้เงิน แปดพันห้าร้อย นะครับ ในการอัพเป็นขั้นที่หก โอเค ตอนนี้ก็ขั้นที่หกแล้ว damage อยู่ที่ สองหมื่นสองร้อย นะครับ โอ้ damage สองหมื่น แล้วนะ เอาเรื่อง ขั้นที่หก damage สองหมื่น แล้วนะ โอ้ สิบสอง ผมคิดว่าน่าจะประมาณ สิบห้า สิบหก ขั้นหรือเปล่าครับ ถ้าให้เดานะ อ่า โอเค เอาขั้นต่อไปเลย ตอนนี้เนี่ยก็ได้ damage อย่างเดียวนะครับ ถ้าการโจมตีเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเลยนะทุกคน แต่ผมมองแล้วเนี่ยข้อเสียก็คือว่า damage อ่ะมันวง เอ โอ อี มันน้อยมากครับทุกคนเห็นไหม วงมันเล็กอ่ะ อันนี้คือข้อเสียหลักเลยอ่ะ ผมคิดว่านะ เผลอๆเนี่ยอาจจะตายเพราะวง เอ โอ อี Circle ด้วย ถ้าถ้าวงมันไม่เปลี่ยนนะนะทุกคนครับ มันตีตัวแอร์ไหมเดี๋ยวผมสังเกตหน่อยนะ มันจะตีแอร์หรือเปล่าครับ ผมคิดว่าไม่ตีหรอก เพราะว่ามันเป็นตัวพื้นอ่ะ อืม ใช่ ไม่ตีนะครับทุกคนครับ ใช่ใช่ไม่ตีนะฮะ โอเค วางเจนอสต่อ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปเลยเนาะ อัพขั้นต่อไปเนี่ยก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมานะครับ อีก สามพันห้าร้อย ครับทุกคน แต่ว่าใช้เงินเนี่ย แปดพันห้าร้อย อัพไปเลย ตอนนี้ก็ขั้นที่เจ็ดนะครับ ขั้นที่เจ็ดตอนนี้เนี่ยนะครับทุกคน damage อยู่ที่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะฮะ นี่ เอ โอ อี ก็เท่าเดิม ความเร็วก็เท่าเดิมเลยนะครับ ตั้งแต่วางมา แล้วก็ เฮ้ยทุกคนครับ กระดูก กระดูก อ๋อ นึกว่ากระดูกมันหาย <laughs> นึกว่ากระดูกหาย โอเคครับทุกคนครับก็อัปเกรดขั้นที่เจ็ดเลยเนาะเอ้ยไม่ใช่ขั้นที่แปดดิ อัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยใช้เงินหนึ่งแสนแล้วนะครับทุกคนครับหนึ่งแสนบาทแล้วนะ ได้ damage เพิ่มมา ห้าหมื่น ครับทุกคนระยะอีกสามสิบนะครับแล้วก็ได้ท่าการโจมตีใหม่ด้วยซามูไร Ground Smash นะฮะทุกคนครับเอาไปเลยครับหนึ่งแสนบาทเบ้งเข้าไปนี่ทุกคนครับวง เอ โอ อี เปลี่ยนแล้วโอ้วง เอ โอ อี กว้างมากครับทุกคนครับ นี่ดูดิเฮ้ยซูซานโอเฮ้ยซูซานโออ่ะเฮ้ยอยากเอา เฮ้ยเท่จัดเลยครับทุกคนดูดิ ดูดิดูซูซานโอดิ เอออย่างเท่ครับ โอ้โหซูซานโอเท่จัดตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับระยะเนี่ยขึ้นหนึ่งร้อยเข้าไปแล้วครับทุกคน ระยะทะลุหนึ่งร้อยไปแล้วระยะหนึ่งร้อยสี่เอ้ยไม่ใช่ ระยะเนี่ยหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วนะครับทุกคนครับอือหือผมผมรีวิวเวอร์ไปไหมอะ ผมไม่น่าเวอร์เนาะ ผมคิดว่ามัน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 เท่มากเลยอะจริงๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับตีแอร์ไหมผมคิดว่าไม่น่าตีหรอกมั้งเพราะว่ามันไม่ได้บอกนี่ว่ามันจะตีแอร์นะครับ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวต้องรอตัวแอร์มานะครับ เท่มากเลยอะซูซานโอเขาโคตรเท่อะทุกคน ชอบอะเลเวลหนึ่ง damage เจ็ดหมื่นเข้าไปแล้วอะครับโอ้โหเกินไปและอันนี้เนี่ยก็ยังอัพได้ต่อเยอะมากๆโอ้โห โอ้โหโหดจะจัดครับทุกคนครับโหดจะจัด โอเคครับเดี๋ยวผมอัพขั้นต่อไปเลยเนาะตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นขั้นที่เก้าแล้วนะครับขั้นที่เก้าเนี่ยนะครับจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าหมื่นห้าพัน เลยครับทุกคนอัพไปเลยใช้เงินเนี่ยในการอัพเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน นะครับเบ้งเข้าไป นี่ครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ระยะเท่าเดิมความเร็วในการโจมตีก็เท่าเดิมนะครับนี่ อย่างเท่ครับทุกคน เท่จะจัดอยากโดนซูซานโอฟันอะ ดูดิดูดิตุ้มนี่ โคตรเท่โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมอัพขั้นต่อไปเลยอัพขั้นต่อไปเนี่ยนะครับก็ใช้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ เบ้งเข้าไปเลยได้ เราเนี่ยจะได้ damage เพิ่มอีก หกหมื่น นะทุกคนเบ้งเข้าไปครับ ตอนนี้ขั้นที่สิบขั้นที่สิบเนี่ย damage หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับอือหือ อันนี้แค่เวลหนึ่งนะเนี่ยทุกคนโอเคเดี๋ยวอัพขั้นต่อไปนะครับอัพขั้นต่อไปก็ใช้เงินอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะได้ damage อีก หกหมื่น เลยนะทุกคนครับ เบ้งเข้าไปโอ้โหตอนนี้เนี่ย damage ทะลุ สองแสน เข้าไปแล้วนะครับ มาดาระ damage ทะลุ สองแสน เข้าไปแล้วโอ้โห สองแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับ damage สิบเอ็ด ขั้นยังไม่ตันครับทุกคนครับมาฮะขั้นที่สิบสองครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เหมือนกันนะครับอัพไปเลย เบ้งเข้าไปโอ้โห damage อยู่ที่ สามแสน แปดพันเจ็ดร้อย นะครับ โอ้โห อันนี้เลเวลหนึ่งนะเนี่ย damage สามแสนเข้าไปแล้ว โอเคครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวอัปเกรดขั้นต่อไปเลยเนาะ อัปเกรดขั้นสิบสามนะครับ ใช้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ครับ เราจะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีก เจ็ดหมื่น นะฮะทุกคนครับ อัพไปเลย เบ้งเข้าไป โอ้โห ตอนนี้เนี่ยตีอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะฮะทุกคนครับ โอ้โห โหดูดิ ดูดิ ตีอะไรขนาดนั้นวะน่า โอ้โห โอเคครับทุกคนครับ อัปเกรดขั้นที่สิบสี่นะครับ ใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน นะครับ อัพไปเลย ได้ damage เพิ่มอีก เก้าหมื่น ครับทุกคนครับ เบ้งเข้าไป ตันไหม ตันไหม ยังไม่ตันครับทุกคนครับ โอ้โห damage สี่แสนหก แล้วตอนนี้ <laughs> damage สี่แสนหก เข้าไปแล้ว โอ้โห damage เป็นล้านแน่ๆครับตัวนี้ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมอัปเกรดขั้นต่อไปเลยนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ย ขั้นสุดท้าย ตันอยู่ที่ขั้นที่สิบห้านะครับ ใช้เงิน สามแสนห้าหมื่น ในการวางนะ ตัวนี้เนี่ยหมดเงินเป็นล้านนะครับในการวางเนี่ย แล้วก็ได้ระยะเพิ่ม ได้ damage เพิ่มอีก สามแสน โอ้เวลหนึ่ง damage เกือบล้านไม่ใส่ orb โอ้เกินไป โอเคครับทุกคนได้ท่าใหม่ด้วยนะครับซามูไรชูริเคนอะไรอะ Explosion หรือเปล่า อ่า เป็นอ่าชูริเคนระเบิดหรือเปล่าครับทุกคนมาดูกัน มาฮะทุกคนครับ สามแสนห้าหมื่น อัพเข้าไปเลยนะครับ เบ้งเข้าไป อื้อหือดูครับทุกคน ดูวง เอ โอ อี ดูวง เอ โอ อี วงหนึ่งร้อยสี่สิบ วงกว้างมาก เวลหนึ่ง damage เจ็ดแสนหก โอ้โห วงโคตรกว้าง damage เจ็ดแสนหก สำหรับเลเวลหนึ่ง ตันที่ขั้นที่สิบห้า แล้วดูท่าการโจมตีของซูซานโอครับทุกคนครับ ถ้าการโจมตีของซูซานโอมันจะปาชูริเคนแบบนี้ โอ้โห โอ้โห อย่างแรงอะครับทุกคน แต่ข้อเสียของมาดาระคือ ผมไม่แน่ใจนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่เสีย เฮ้ย มาตีแอร์ด้วยครับทุกคน ขั้นสุดท้ายตีแอร์นะครับ แต่ข้อเสียคือทุกคนเนี่ยจะต้องอัพให้ถึงขั้นสุดท้ายก่อน ถึงมาดาระเนี่ยมันจะตีแอร์นะครับ ใช่ เพราะว่าตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นสิบสี่เนี่ยตีพื้นหมดเลยนะฮะ ทุกคนฮะ ผม buff เออร์วินเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เอ่อ มาดาระนะครับ damage สองล้านสามนะ อันนี้เลเวลหนึ่งนะครับทุกคนครับ และยังไม่ได้ใส่ orb ด้วย ถ้าสมมุติใส่ orb ไฟ damage คูณสองหรือเปล่าครับ ถ้า damage คูณสองก็จะเป็นสี่ล้าน แล้วถ้ามาดาระเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบอีกนะครับ damage จะเท่าไหร่ครับทุกคนลองคิดลองลองคิดเล่นๆดูนะฮะ <laughs> อ่าโคตรโหดนะครับสำหรับมาดาระเนี่ย แล้วก็อัพแพงมากๆ ใช้เงินในการอัพเนี่ยหลายล้านเลยนะ ก็โอ้ใช้เงินล้านกว่าสองล้านเลยมั้ยครับทุกคนครับในการอัพตัวละครตัวนี้เนี่ยแพงมากครับ แล้วก็ damage ก็แรงมากเหมือนกัน นี่ แล้วก็วงของเขาเนี่ยร้อยสี่สิบนะครับทุกคนครับร้อยสี่สิบคุมทั้ง map เลยดูดิทุกคน ตัวเดียวคุมทั้ง map อะ <laughs> เออ ถ้ามาวางตรงกลางนี้เนี่ย โอ้โหทุกคนครับ คือวางตัวเดียวนี่จบเลยนะ วางได้กี่ตัวครับเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน โอ้วางได้แปดตัวเลยมั้งเนี่ย <laughs> โอ้โหทุกคนครับ ปั๊ม damage กันมันแน่นอนนะฮะ โอเคฮะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะทุกคนครับ โอเคสำหรับในการรีวิวมาดาระเนี่ยก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาดาระยังโหดอะครับทุกคน ผมชอบอะ คุ้มมากๆ โคตรคุ้ม